สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็พามาไหว้พระทำบุญนะคะ เดี๋ยวเข้าไปทำบุญข้างในกัน ออกมาจากนอกวัดนะคะ แล้วก็อยู่ฝั่ง ตรงข้ามวัดนะ เนี่ย เขาว่าเป็นโบสถ์หลังใหม่นะ ข้างในคือดูดีมาก แล้วมันใหญ่มากอะ ดูดิ ด้านในนี้คือค่อนข้างกว้างเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็พามาไหว้พระทำบุญนะคะ ที่วัดเวฬุวนารามนะ หรือว่าคนแถวนี้เขาเรียกกันว่าวัดไผ่เขียวนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ คนมาทำบุญก็ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ข้างหลังนี่คือโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์หลังเก่านะ เป็นโบสถ์หลังเก่า ซึ่งเราก็ไม่เคยมาวัดนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยว พาเข้าไปดู คนเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่วันนี้มาทำบุญกับแม่นะ พาแม่มาไหว้พระทำบุญ ด้านหน้า อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้แม่ก่อนนะ คนเยอะอยู่ ยืนหน้านี้
ถ้าช่วงตอนเย็น ที่เขามาทำคอนเทนต์
หนึ่ง สอง สาม ไปเดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะ มี จุดบริการธูปเทียนอยู่ตรงนี้นะ ธูปเทียนดอกไม้ 20 บาท ช่วยทำบุญนะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปไหว้พระกัน ได้แล้ว เดี๋ยวเข้าไปทำบุญข้างในกัน อ๋อ เดี๋ยวไหว้ตรงนี้ก่อนก็ได้มั้ย แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างใน โอเค ไหว้ตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ถอดรองเท้าก่อน โอเคทุกคน ตอนนี้เราออกมาจากโบสถ์แล้วนะ มาถึงตอนเที่ยงพอดีร้อนมาก รีบลงมาเมื่อกี้คนไม่มีจะให้ถ่ายรูปให้ซะหน่อย ไม่มีรูปเลย
ก็เห็นคนเยอะก็เลยรีบลง
เมื่อกี้เยอะ
จะถ่ายไหมล่ะ
ไม่ตั้งกล้องถ่ายไปแล้ว ไปเดินดู
จุดเช็คอิน
ไปถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ปะ
ว่าจะไม่เจอใครไม่มาเจอเด็กนักเรียน
<laughs> เจอเด็กนักเรียนเหรอ
เออคือซ้อนเรียกทำไม
<laughs>
มึงไม่รู้จักกูมั่งก็ได้
มาถ่ายรูปตรงนี้มา จุดเช็คอินเหรอ
เออจุดเช็ค
นี่นะทุกคนจุดเช็คอิน เดี๋ยวถ่ายรูปให้แม่ หนึ่ง สอง สาม อีกรูปหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเค โอเค เดี๋ยวเราเดินไปโบสถ์หลังใหม่นะ ไม่รู้เขาเปิดให้เข้าหรือเปล่า
เปิด เขาบอกว่าเปิดเสาร์อาทิตย์
เปิดเหรอ ไป เดี๋ยวพาไปดู ระวังรถนะ ออกมาจากนอกวัดนะคะ แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามวัดนะ เนี่ย อยู่ตรงนี้นะ ไม่ไกลทุกคน เดินมา เนี่ยเขาว่าเป็นโบสถ์หลังใหม่นะ โอ้ยตรงนี้คนก็เยอะนะ น่าจะเปิดให้เข้าแล้ว อ๋อเปิดทุกคน <laughs> คนเยอะมาก เดี๋ยวพาเข้าไปดู ลมแรงมาก หาที่จอดรองเท้าก่อน คนเยอะ
ที่เขามีโรงทาน
ตรงนี้ทางเข้านะทุกคน นี่นะ แค่ทางเข้าเพดานก็สวยแล้วเนี่ย อันนี้ เป็นประตูไม้นะ ไม่รู้ไม้อะไร แต่เขามีแกะสลักด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรา เดินเข้าไปข้างในกัน ทุกคน สวยมาก แล้วคือคนก็เยอะด้วยนะ สวยมาก เป็นถ้ำจำลองนะ ถ้ำจำลอง ถ้ำพญานาค แต่คือภายในวัดนี่คือเขาทำดีเลยนะ แต่คนเยอะจริงเดี๋ยวให้ดู คนเยอะมาก อันนี้เป็น เสานะ ข้างบนนี่เขาจะทำแบบเป็นเหมือนถ้ำนะ เป็นแบบถ้ำจำลองอ่ะ มีพญานาค พันอยู่บนต้นเสานะ สวยมาก ข้างในคือดูดีมาก แล้วมันใหญ่มากอ่ะ ดูดิ โคตรใหญ่ มีพญานาคล้อมรอบเลยนะ ทั้งสี่ทิศเลย อันนี้จะเป็นแบบ ตัวโค้งด้วยนะ เป็นโค้งเป็นแบบเหมือนซุ้มประตูอ่ะ สวยมากเลย คือข้างในนะค่อนข้างที่จะแบบเย็นสบายเลยนะ คือ ติดแอร์ติดพัดลมอะไรให้แบบดีเลยอะ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวต้องเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปข้างใน ไป แทรกๆเข้าไป โทษนะคะ พื้นสวย
พื้นก็สวยที่เขานั่งดูกันนั่งดูพื้น
ดูดิ พื้นสวยมาก นี่ ด้านในนะ คนก็มากราบไหว้กันค่อนข้างเยอะเลยแหละ คนเยอะมากนะ เข้ามาบูชาเข้ามาชมความงามตลอดเลยอะ ด้านในนี่คือค่อนข้างกว้างเลย มีที่นั่งมีที่อะไร ดี เดี๋ยวเราเดินหาแม่ก่อน เป็นไงบ้าง เดี๋ยวถ่ายรูปให้พ่อกับแม่ก่อน โอเคทุกคนปะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน คนก็ยังเข้ามาถ่ายรูปมาสักการะกันอยู่เรื่อยๆเลยนะ คนเยอะมาก แต่คือสวยจริงทุกคน คือสวยมากอะ่ะ อยากให้ลองมาดูกันนะ จริงๆเขามีด้านบนด้วยนะ เนี่ย มีทางขึ้นไปข้างบนนะ แต่ว่าเหมือนข้างบนเขายังทำไม่เสร็จนะ ยังอยู่ในระหว่างก่อสร้างอยู่นะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปนะ เพราะว่าช่างเขาก็ยังทำงานอยู่ข้างบนนะคะ ที่วางรองเท้าแทบไม่มีแล้ว คนเยอะมาก อ๋อ นี่เขามีบริการน้ำดื่มด้วยนะ นี่ แล้วแต่ตามศรัทธานะ เนี่ยนะ มีน้ำดื่มบริการด้วย ระวังรถ โอเค เดี๋ยวเรากลับแล้วนะทุกคน วัดสวยมากนะ แต่ว่าอยู่ในชุมชนนะ โอเค ก็คลิปนี้เราก็ฝากเอาไว้ด้วยนะทุกคนก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย